เดือยไก่ป่า เชื่อกันว่าเป็นตีนของจ่าฝูง หรือพญาไก่ป่าเถื่อน มีลักษณะยาว ยิ่งยาวยิ่งดี ดำขลับ ดูน่าเกรงขาม ด้านอิทธิฤทธิ์เชื่อกันว่า นิสัยของไก่ออกหากินโดยการคุ้ยเขี่ย ตื่นเช้า ขันเก่ง เสียงเพราะ เหมาะกับอาชีพประเภทพ่อค้าแม่ค้า นักพูด นักติดต่อธุรกิจ วิธีใช้ใช้ควบคู่กับพระคาถาพญาไก่เถื่อน สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช หรือหลวงปู่สุขไก่เถื่อน แห่งวัดราชสิทธารามนั่นเอง โดยมีเรื่องเล่าว่า ในขณะจำพรรษาอยู่ที่วัดราชสิทธาราม ปรากฏว่าเป็นที่นับถือของชาวบ้าน ตลอดจนเจ้านายเชื้อพระวงศ์ต่างพากันไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่านเป็นจำนวนมาก ซึ่งท่านสามารถเรียกไก่เถื่อนจากป่าเป็นฝูงๆมารับการโปรยทานจากท่านเต็มลานวัดทุกๆวันนั่นเอง โดยเหตุนี้